กัดลิ้นก็เป็นแผลนี่สักสี่ห้าวันไม่หาย ตามปกติพอคนรู้ว่าไม่สบายขึ้นมาใจมันก็เสียเจ็บแล้วก็ต้องเข้าไปนอน ไอ ซี ยู คืน ผมชื่อกิจจาผลภาษี อายุ แปดสิบสาม ที่เคยป่วยนะป่วยที่ลิ้นด้านขวาเนี่ยจำได้ว่าไป ลาว แล้วก็ไปทานอาหารทานอะไร แล้วก็ไปกัดลิ้นกัดลิ้นก็เป็นแผลปกติเราก็เคยกัดอยู่ กระพุ้งแก้มบ้างลิ้นบ้างใช่ไหม สองสามวันก็หายนี่สักสี่ห้าวันไม่หาย บังเอิญผมไปทำฟันหมอฟันเขาก็เห็นแผลเขาเขาก็บอกว่าเอ๊ะไม่ดีแผลแบบนี้ไม่ดีควรที่จะไปตรวจผมรับราชการอยู่ที่กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาก็มีกองแพทย์มีอะไรอยู่ ผมก็ไปรู้จักหมอเกี่ยวกับตาหูคอจมูกเขาก็ตรวจให้พอเขาเห็นแผลเขาก็บอกว่าเอ๊ะดูแผลแล้วมันไม่ดีเขาอยากจะเอาเนื้อไปตรวจตรวจก็ปรากฏว่าเป็นนะมีเชื้ออยู่ในระยะสองควบสาม มันก็ใจเสียเหมือนกันนะนะตามปกติพอคนรู้ว่า ไม่สบายขึ้นมาใจมันก็เสียแต่ผมเป็นคน ผมเป็นคนแปลกอย่างนะ คือชีวิตผมเนี่ยผ่านมาเยอะผมทำงานผมไม่ได้นั่งโต๊ะผมไป คุมสร้างเขื่อนภาคใต้ยะลาปัตตานีอะไรมาอยู่ในโรงโจรอยู่อะไรมาชีวิตผมมันผ่านมาเยอะมากนะฮะมันก็เลยใจมันก็เลยนิ่งผมก็เฉยคิดว่าอะไรมันจะเกิดก็เกิดผมก็ปรึกษากับหมอ นะฮะหมอก็ให้ทำตัวยังไงเขาก็มี แต่เขาไม่ให้ทานยาแปลกมากบังเอิญผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นคนจีนเขาก็เป็นที่ลำคอแล้วก็หายผมก็ไปคุยกับเขาเขาก็แนะนำยาเทียนเซียนให้ผมนะเขาทานยาเทียนเซียนมา เขาบอกยานี้รู้สึกดีมากผมก็ศึกษาดูอ่าน บทความอะไรต่างๆผมก็มีเหตุผลนะฮะที่เขาคิดยานี้ขึ้นมาผมก็โอเคลองทานดูตั้งแต่นั้นผมก็ซื้อยาเทียนเซียนมาทาน พอผมผ่าตัดเสร็จก็รักษาแผลจนหายแต่ไม่ได้ให้ทานยาไม่ได้ให้ทำอะไรผมก็มาปรึกษาเพื่อนคนจีนที่ว่าเขาก็แนะนำให้ทานเทียนเซียนผมก็กินเรื่อยมา ไม่มีอะไรมีอย่างเดียวเจ็บ เจ็บแล้วก็ต้องเข้าไปนอน ไอ ซี ยู คืน พอออกมาเขาให้นอนอยู่ห้องปกติจนกระทั่งแผลเผลอหายเขาก็เช็คจนกระทั่งมั่นใจเขาให้ผมออกมา